ธุดงค์นี้ แปลว่าข้อปฏิบัติ เป็นเครื่องขัดเกลากิเลส มันมาจากคำว่า ทุตังคะ ธุดงค์บวกกับตังคะก็เป็นทุตังคะ ข้อปฏิบัติหรือองค์ปฏิบัติ สำหรับเป็นเครื่องขัดเกลากิเลสมีทั้งหมด13ข้อ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบัญญัติให้กับสำหรับพระภิกษุ ผู้ที่ ต้องการปฏิบัติแบบเข้มข้น ก็คือให้ถือธุดงควัตรเป็นองค์ธรรมที่จะ นำมาประพฤติปฏิบัติและจะเป็นเครื่องขัดเกลากิเลส ให้กับ พระผู้นั้นจะได้ มีความมั่นคงในการบวชในการที่จะออก จาริกไปเพื่อประกาศศาสนาเผยแพร่ธรรม